ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูยางนะครับ ยางรถแทรกเตอร์ ยางรถอีแท็กเรานี่แหละครับ ขอบ สิบหก เนาะของ DUNLOP
ขอบสิบหกครับ
ครับ โอ้ทำไมมันเยอะจังมันอันเดียวกันไหมครับนี่ ช่างหนุ่มมีรุ่นไหนบ้างครับนี่
อันนี้สี่เส้นนี่คือขอบสิบหกทั้งหมดนะครับ
ขอบ สิบหก
ใช่ครับ ต่างกันที่ลายแล้วก็ชั้นผ้า
ชั้นผ้า
ใช่
ชั้นผ้ามันคืออะไร
ชั้นผ้าก็คือเนี่ยฮะ ตรงหน้ายางที่เขามีเส้นผ้าเนี่ย
อืมเขาจะ
ตัวนี้เป็นรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ สิบหก
เจ็ดห้าศูนย์
สี่พาย
สิบหกเอ้า ดูยังไง
ครับ ก็
นี่ครับ เขาจะมีตัวเลขไว้เนาะ
นะครับ มีตัวเลขให้เลยเนี่ย เจ็ดห้าศูนย์ ขอบสิบหก สี่พายเรตติ้งก็คือชั้นผ้าสี่ชั้นนะครับ อันนี้ลาย เอ อาร์ สอง
อ๋อลายเออาร์
เป็นลายธรรมดาครับเนี่ย
สอง
ลายยางก็จะเป็นประมาณนี้
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเข้าโฮมจักหน่อยก่อน มา
นี่ครับ ดูครับผมกันติดต่อ
ตูดเข้าโฮมก่อน มันแห้มแล้ว <laughs> โอ้ เอาใหม่ไหนดูใหม่ ถ้าพี่น้องบ่ฮู้เนาะว่าอันเจ้าของใส่อีหยังอยู่
ครับ
ให้เบิ่งหม่องใดครับ
เพิ่งตรงนี้เลยครับเนี่ย
มันเขียนว่า
เขียนว่า เจ็ดจุดห้าศูนย์ ขีดสิบหก
อันนี้คือขอบ สิบหก
ขอบ สิบหก หน้ายาง
เจ็ดจุดห้านิ้ว
เจ็ดจุดห้านิ้วครับ คือความกว้างอันนี้
ความกว้างเพิ่นนี่นะครับ
แม่นครับ
เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบก็คือ
สิบหก
สิบหก ก็คือวงในของตัวนี้นะครับ สิบหก มันก็สิมี สิบหก สิบห้า สิบแปด เนาะ แต่รถไถเฮาส่วนหลายมันสิเป็น
แม่นครับ สิบหก
สิบหก ครับ เดี๋ยวสิมี สิบแปด อีกครับ สี่ ply rating นะครับนี่
ชั้นผ้า
คือชั้นผ้านะครับ ที่เขาโอบไว้เนี่ยนะครับ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น แสดงว่าตัวนี้เขาโอบสี่เทื่อ
สี่เหือ
ครับ อันนี้
ผ้าหนาสี่ชั้น
ครับ
ลาย เอ อาร์ สอง เป็นลายธรรมดา
ครับ อ่ะ
ลายรถไถน้อยเฮาหรือว่า
ครับ
พวก L สามสี่ มั้ง
อ่ะมาเบิ่ง
สามหกที่เขาใช้กันใช้
ครับ อันนี้เจ็ดห้าศูนย์
ลายก็จะประมาณนี้
สิบหก
เนี่ย
ลายประมาณนี้เนาะ ตัวนี้
ต่อมาก็จะเป็น
ต่อไปครับ
แปดขีดสิบหก อันนี้
แปดขีดสิบหก
ขอบสิบหกเหมือนกัน แต่ว่าหน้ากว้างเป็นแปดนิ้วรุ่นนี้ แปดขีดสิบหก สี่พายเรตติ้งคือกัน
ครับ
ผ้าความหนาสี่ชั้นคือกัน แต่ว่า
ครับ
หน้าตัวนี้จะกว้างขึ้นมาหน่อย
หน้าตัวนี้เนาะ
ครับ หน้าตัวนี้จะกว้างขึ้นมาแปดนิ้วตัวนี้
เป็นแปดนิ้ว แปดนิ้วกับประมาณเท่าไหร่ฮึยี่สิบเซน
แม่นครับ ครับผม ลาย เอ อาร์ สอง กับลายเหมือนกันลายเดิมๆเหมือนกับ
นี่ครับ
เจ็ดห้าศูนย์ สิบหก
ครับผม อ่ะ ตัวต่อมา
แตกต่างกันหน้ากว้างขึ้นมา
ครับ
วันนี้ตัวต่อมาก็คือ แปดขีดสิบหก
อันนี้ก็ดันล็อกคือกันเนาะ
ครับ
เอียงจักหน่อยครับ เออ เห็นชัดเลยบาด
แปดขีดสิบหก
แปดขีดสิบหก
หกพาย
หกพลาย
ตัวนี้ก็คือหน้ากว้างขึ้น ความ
อ่า หน้ากว้างเท่าตัวตัวเก่า
ครับ เท่าตัวเมื่อกี้
แต่ว่า
ชั้นผ้าหกชั้นทีนี้ใส่เข้าไปอีก
อ่า ชั้นผ้าหกชั้น อัดเข้าไป
ครับ
หกชั้น
เพื่อการ
ครับผม
ใช้งานได้
อ่า
ดี แล้วก็ตัวพิเศษไปนี่
มา พิเศษ
แปดขีดสิบหก อยู่นี่
อ่า
ตรงนี้
แปดขีดสิบหก
หก พี อาร์
หก พี อาร์ นะครับ หก พี อาร์
ลาย เอ อาร์ เจ็ดศูนย์
เอ อาร์ เจ็ดศูนย์ เนาะ
ครับ วันนี้ดอกยางมันสิบ่คือตัวลาย เอ อาร์ สอง ได้บาทนี้ลายมันจะพิเศษเลย
มันเป็นยังไงฮะ
เป็นแบบนี้เอามาเทียบกันเลย
ลองเทียบดูครับ
อันนี้น่าจะเป็นลายที่ติดมากับรถแทรกเตอร์เรา
ครับเห็นไหมเห็นว่าลายมันจะ
อืม
หนากว่าตัวนี้จะธรรมดาจะเป็นเหลี่ยม
ข้อแตกต่าง อีกอันหนึ่งนะครับ ตัวบั้งเนาะ
ครับบังมัน
อ่าลองช่างหนุ่มลองนับหนึ่งดู
บังนี้มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่บั้ง
อ่ะตัวนี้เด้
เอ อาร์ เจ็ดศูนย์เท่าไหร่พี่ต่อ
ตัวนี้จะศูนย์นะครับ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสามบั้งเนาะ
สิบสามบ้าง
สามบ้าง
โอ้อันนี้แสดงว่ามันห่างกว่า
สิบสามบั้ง ห่างกว่า
ครับห่างกว่า
น่าจะเอาไว้ประโยชน์เรื่องการยึดเกาะเนาะการตะกุยการตะกุย
อืมน้ำหนักน้ำหนักเดี๋ยวลองลองยกยกเบิ่งดูเทียบเทียบกันเบิ่งดู
นั่นนะ
อืม
ต้องยกสลับกันพี่ต่อลองยกตัวนี้ดูผมว่าตัวนี้หนักกว่าอยู่จักหน่อย
เออ
หนักกว่าจังหน่อย
เนาะแม่นบอก
อ๋อ
ครับ
รู้สึกเนาะ
หนักกว่าอืมพวกพวกนี้ก็จะเบาลงมาเนาะ
แม่นครับเบาลงมา
น่าเบาๆแบบนี้น่าจะเหมาะกับงานนา
ใช่ครับ
เนาะงานนา
นานา
อืมก็แล้วแต่พี่น้องว่าจะเอาไปใช้จังใดเนาะอ่าลอง
ใช่ครับ
apply เบิ่ง
บางคนถ้าเกิดเขาจะใช้งานบุกเบิกหรือว่างานดันงานตะกุยดีๆนะต้องเป็นรุ่นลายโหดๆเนาะ
ก็ต้องเป็น เป็น ลายโหดๆแบบนี้
ครับศูนย์แบบนี้
โหด ทางบริษัท
เพราะว่าบังมันค่อนข้างที่จะเกาะดี
มัน อ่ามันเหมาะสำหรับอ่ากรณีดินดินแห้ง
ดินแห้งดินเหนียวเนาะ
อ่าดินแห้ง
อืม
พวกนี้จะเป็นกลุ่มของนาน้ำประมาณนั้น
นานๆเนาะ
ครับ
ว่าทีนี้เดี๋ยวเบิ่งทางในดูมันคือกันบ่ตาคงตาข่าย
ดูตะข่ายข้างในครับ
ค่อนข้างจะเหมือนกันคล้ายๆ
เนาะ
เหมือนกัน
มันจะมีขีดมาทางนี้
อ่า
กับขีดมาทางนี้เป็นตาข่ายเลยเนาะอืมแล้วก็เห็นบริษัทเพื่อนบอกว่าตรงเนี้ยจะใส่ลวดเยอะมากกว่า
ขอบมันอยู่เนาะ
ขอบมันเนี่ยการป้องกันการงัดการฉีกขาด
อืม
อันนี้คือข้อแตกต่าง
เสริมลวดขึ้นมาเยอะกว่า
เยอะกว่า
ก็เป็นข้อดีนะครับเนาะ
ครับ ข้างในตัวนี้เดี๋ยวหกชั้นเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็เหมือนกันนะครับตัวสี่ชั้นเดี๋ยว
ตัวสี่ชั้นกับลายๆเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
ครับผม
ลายเหมือนกันอ่ะอีแท็กเขาเดี๋ยว
แท็กเจ็ดห้าศูนย์สิบหกคือกัน
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลย
ผมเคยเห็นยี่ห้ออื่นเนาะมันมีแต่ลายขวางแบบเนี้ย
นี่มันมีลายตัดเนาะ
เออเออลาย
ได้ยาว
เออลายยาวมันบ่มีอันลายขวางแบบเนี้ยจะหลายยี่ห้อครับผมบัดนี้มาเบิ่งแก้มยางมันดูที่มันต่างกันอีกนิดนึงเนาะของตัวท็อปนี่มันจะเป็น บั้งโหดเนาะ อืม
เป็นสัน
ครับผม อันใช้กับรถรุ่นใดแน่เนี่ยขอบสิบหก
ขอบ สิบหก นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ แอล สามสี่ศูนย์แปด
สามสี่
อ่า
สาม
L
สามหก
สามสี่ศูนย์แปด Special พวกนี้ L สามหกศูนย์แปด
อืม
L สามหกศูนย์แปด
ครับ
เอส พี
ครับ
นะครับ
อ่ะ วาง วางเลี้ยง
ใช้ใช้กับยางหน้านะครับ ไม่ได้ยางหลังนะครับเด้อ
อ่ะ ลองนอนเบิ่งดูบ้าน อ่า อ่ะ พี่น้องก็ลองเบิ่งกันครับ
แต่ละรุ่นแต่ละเส้นก็ราคาต่างกันหลายป่ะครับนี่
อ๋อ ราคาต่างกันร้อยครับ
ต่างกันหลักร้อยเนาะ
ร้อยสองร้อยครับผม
อืม
ตามชั้นผ้าใบ
ตามชั้นผ้าตามหน้ายางเนาะแปดขีดสิบหกเจ็ดห้าศูนย์นี่เนาะ
ครับ
ก็แปลว่าลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ตามที่
ครับ
หน้างานของ
ครับ
ของลูกค้าเองนะครับเนาะ
ทางบริษัทเพิ่นบอกมาอีกนะครับว่า ถ้าบั้งมันหลุดภายในปีหนึ่งเอียงสิเพิ่นว่ามีเคลมให้
จังไดครับ มีเคลมให้พร้อม
ว่าซั่นเด้
เออท่า
ครับผม เข้าท่าบ่
ที่เข้าท่าแท้
<laughs> อันนี้เป็นเงื่อนไขกับทางบริษัทอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ครับ โอเค งั้นผมขอจบมีอะไรเสริมไหมครับ
อ่าถ้าสนใจก็ เรามีบริการส่งอยู่ด้วยเนาะ
อ่า ครับผม
ต่อเข้ามาได้
ครับติดต่อเข้ามาได้ตาม
ครับ เบอร์ข้างล่าง
เบอร์เบอร์โทรข้างล่างนะครับ
ข้างล่าง
ครับ
ข้างล่าง ก็ยังไงก็ หรืออยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามนะครับได้นะครับ
ครับ ครับผม โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ